สวัสดีครับ ผมสมชายวชิรสกุลชัย ผู้บริหาร ศูนย์รถยนต์ 107 แบริ่ง คาร์ เซ็นเตอร์ ครับ ศูนย์รถยนต์ 107 แบริ่ง คาร์ เซ็นเตอร์ ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทครับ อยู่ในซอยสุขุมวิท 107 ครับ หรือที่ใครๆก็รู้จักกันดีในนามซอยแบริ่งนี่เองครับ ศูนย์รถยนต์ 107 แบริ่ง คาร์ เซ็นเตอร์ เปิดให้บริการมา 12 ปีแล้วนะครับที่ผ่านมาลูกค้าต่างให้ความไว้วางใจกับศูนย์รถยนต์ 107 แบริ่ง คาร์ เซ็นเตอร์ มาเป็นระยะเวลานาน จึงทำให้เราสามารถยืนหยัดอยู่ได้ปีนี้เป็นปีที่ 12 แล้วครับ ตลอดระยะเวลา 12 ปีที่เราเปิดให้บริการมานะครับ เราจะเน้นการบริการที่เป็นกันเองสำหรับลูกค้าโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับแล้วก็ การให้บริการในเรื่องของคุณภาพรถยนต์ เป็นธรรมดาครับสำหรับการให้บริการรถยนต์แต่ละคันเนี่ยปัญหาหรือวิธีการแต่ละเรื่องก็จะต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการบริการการให้บริการเรื่องไฟแนนซ์การให้บริการต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องการบริการหลังการขายนะครับ ที่นี่จะมีรับประกันซ่อมฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยลูกค้าที่มาใช้บริการเราก็จะให้ความไว้ใจและก็เป็นกันเองในเรื่องเกี่ยวกับทางคุณภาพของรถยนต์ครับสำหรับช่วงหน้าฝนนี้นะครับ 107 แบริ่ง คาร์ เซ็นเตอร์ ของเรามีโปรโมชั่นพิเศษครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญสำหรับ Toyota Altis ทุกรุ่นนะครับ Camry ทุกรุ่นนะครับ มีส่วนลดพิเศษ 60,000 บาททุกคันครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแวะเวียนมาเยี่ยมชมก็สามารถสอบถามรายละเอียดและก็บริการจากทีมงานของเราได้เลยครับ สำหรับรถ ตั้งแต่ไซส์ 1 ล้านบาทขึ้นไปของเราก็มีโปรโมชั่นเช่นเดียวกันครับ รถทุกคันเป็นรถที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ครับ ฟรีดาวน์แล้วก็ฟรีประกันเช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องกราบขอขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านที่เคยใช้บริการ 107 แบริ่ง คาร์ เซ็นเตอร์ ของเรา เราและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะพัฒนา คุณภาพการบริการให้ได้สมกับความไว้วางใจที่ทุกๆท่านได้ให้ใช้บริการของเราครับ อย่าลืม มาใช้บริการเรานะครับ ขอบคุณครับ